สวัสดีครับ Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านชายชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ผมจะเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีตุลดูดวงช่วง 26 กรกฎาคมถึง 23 สิงหาคม 68 ในแง่มุมของการงานการเงินความรักตัวเลขนำโชคและเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจและชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงคือเรื่องของวาสนาตัวตนของคุณชาวตุลนะครับ คุณมักจะเจอการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ ใกล้ๆนี้อาจจะหมายถึงว่าอาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาในครอบครัว หรือมีบางอย่างมาเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดเนี่ย มันทำให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ว่ามันก็มาพร้อมกับรายจ่ายที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ความรับผิดชอบภาระที่มันหนักมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ว่าคุณก็มีความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งในชีวิตคุณนั่นเองประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของอารมณ์จิตใจของคุณชาวตุล สิ่งที่คุณห่วงมากที่สุดก็คือคนรักของคุณ คนที่คุณรักนั้นนะครับ คุณห่วงสุดๆเรื่องของสุขภาพ คุณห่วงความเป็นไปต่างๆ คุณมีความอ่อนไหวสูง อารมณ์เปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เรียกได้ว่าสภาวะแวดล้อมสิ่งแวดล้อมของคุณรอบข้างเนี่ยมีอิทธิพลต่อคุณได้ง่ายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หากจะทำให้ใจของคุณนั้นนะครับ นิ่งมากยิ่งขึ้นเนี่ย คุณควรจะต้องมองใบไม้สีเขียวมากยิ่งขึ้น มองธรรมชาติที่มันสวยงามมากยิ่งขึ้น อยู่กับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ให้ธรรมชาติบำบัดจิตใจของคุณให้มีความนิ่งมากขึ้น ให้มีความสุขมากขึ้น ให้มีความสุขุมมากขึ้น ให้มีความคลายเครียดมากยิ่งขึ้น และมีอารมณ์ที่มันนิ่งมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองประมาณนี้ ในมุมถัดไปนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หัวใจของชาวตุลนั้นนะครับ สิ่งที่คุณห่วงใยมากที่สุดก็คือคนรักของคุณ สุขภาพของคนรักของคุณ แต่คุณไม่ต้องวนไปนะครับ สิ่งเหล่านี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ คุณจะมีความสุขภายหลังการลุ้น และคุณจะต้องวางแผนอย่างดีที่สุด ในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของพื้นฐานที่มันจะเป็นต่อชีวิต ต่อความสมดุล ต่อการเรียนรู้ ต่อการพัฒนาการของพวกเขาเหล่านั้นด้วยนะครับ รวมถึงคุณจะต้องใส่ใจในการพักฟื้น ใส่ใจเรื่องของการเยียวยาทั้งทางร่างกาย ทั้งทางจิตใจ อย่างเต็มที่กับคนที่คุณรักอีกด้วยนั่นเองนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้จะผ่านพ้นไปได้นะครับ แล้วคุณก็จะได้ทำหน้าที่ของคุณอย่างสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ทั้งในมุมมองของความเชื่อ ทั้งในมุมมองของชีวิตจริงนะครับ ของการดูแล take care อย่างถึงที่สุดนะครับ ที่คุณจะมอบให้กับคนที่คุณแคร์และคนที่คุณรักนั่นเองนะครับ ส่วนความรักที่คุณปรารถนาก็คือ คุณไม่อยากให้มีเรื่องที่มันไม่ดีเกี่ยวเรื่องของสุขภาพของคนที่คุณรักเลยนะครับ คุณอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันควบคุมได้ มันอยู่ใน control และมันอยู่ในแผนการที่คุณวางไว้ทั้งหมดนั่นเองในเรื่องของความรักนะครับ หรือผิดพลาดน้อยที่สุดอีกด้วยนั่นเองนะครับ ด้วยคุณคาดหวังไว้สูงนะครับว่าสิ่งที่คุณได้มาใหม่นั้นนะครับ ในเรื่องของครอบครัวนั้นมันจะต้องมีความสมบูรณ์แบบในแบบที่คุณต้องการอีกด้วยนั่นเองประมาณนี้ ในมุมถัดไปนะครับในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ของคุณนะครับแม้ว่าคุณจะต้องจ่ายหนักกว่าปกติ จะบอกว่าฟุ่มเฟือยหรือเปล่า คุณมองว่ามันไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะครับ คุณมองว่ามันเป็นการจ่ายเพื่ออะไรบางอย่างเพื่ออนาคตของปัญญาที่มันดีมากขึ้นเพื่อองค์ความรู้ที่ดีมากขึ้นของการจัดการที่ดี จัดแจงสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ในอนาคตทั้งองค์ความรู้ต่างๆทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ซึ่งหากคุณมีการวางแผนที่ดีเรื่องของการใช้จ่ายอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบแล้วเนี่ย นะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนต่อไปเนี่ยคุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้เองนะครับแต่ด้วยความที่ชาวตุลนั้นมักจะมีหัวใจในการวางแผนสร้างความสมดุลในเรื่องต่างๆได้ดี คุณจึงมักจะผ่านพ้นมันไปได้เรื่องของการเงิน ได้นั่นเองนะครับเรื่องของเงินเนี่ย เงินทุนหมุนเวียนและเงินหมุนเวียนระยะสั้นๆนะครับคุณทำได้ดีทีเดียวนะครับคุณแก้ปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีข้อได้แย้งต่างๆที่เคยมีปัญหาเนี่ยคุณก็เคลียร์ ได้ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วอีกด้วยนั่นเองนะครับหรือก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาเรื่องคดีความหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณมักจะเป็นฝ่ายชนะในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับรวมถึง คุณมักจะใช้เรื่องของ เงินหมุนเวียนระยะสั้นๆนั้นนะครับหรือลงทุนระยะยาวเนี่ยไปเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อต่อยอดสู่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่หรือองค์ความรู้ที่มันเป็นแนวสมัยใหม่ อย่างที่สุดนะครับ คุณพยายามจะทำให้เกิดการเรียนรู้ครบถ้วนกระบวนความทุกขั้นทุกตอนนะครับทุกสิ่งมันเป็นความจำเป็นที่คุณจะต้องเรียนรู้ทั้งหมดนั่นเองนะครับซึ่งการเรียนรู้ของคุณนั้นนะครับ อาจจะเป็นการลงทุนเรียนรู้เพื่อสิ่งที่คุณ ได้รับมาใหม่ๆหรือการลงทุนใหม่ๆอีกด้วยนั่นเองนะครับแต่โดยสรุปแล้วนะครับถือว่า คุณสามารถที่จะจัดแจงบริหาร การเงินของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนั่นเองประมาณนี้แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้สิ่งที่คุณได้ทุ่มเทลงไปเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยเพื่อครอบครัวของคุณนั้นนะครับทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันสำลิดผล มันส่งผลให้เป้าหมายในการที่ คุณทำอยู่นั้นที่มีอยู่นั้นประสบความสำเร็จมากที่สุดทั้งในเรื่องของคุณภาพของคุณ ของตัวคุณหรือของคุณภาพของสมาชิกใหม่ๆในครอบครัวของคุณรวมถึงคุณภาพของสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาจากการ ใช้เงินลงทุนอีกด้วยนั่นเองประมาณนี้มาดูในมุมถัดไปนะครับในเรื่องของการงานกันบ้างสิ่งที่คุณนะครับชาวตุลมักจะเจอปัญหาในช่วงนี้ก็คือเรื่องของปัญหาเรื่องของเทคโนโลยีข้อพิพาทต่างๆเกิดขึ้นมาเนี่ยหรือความวุ่นวายในการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยคุณจะต้องเหนื่อยกับสิ่งเหล่านั้นเยอะเชียวนะครับแต่การที่คุณมักจะรู้เท่าทันของเหตุปัญหาเพราะอะไรเพราะว่าคุณรู้เข้าใจคุณเข้าใจทักษะต่างๆคุณเข้าใจแนวโน้มในปัจจุบันและรู้เทรนด์ในอนาคตเป็นอย่างดีนะครับรวมถึงคุณสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรวมถึงจัดการผลประโยชน์ต่างๆได้อย่างทันท่วงที โดยใช้ประสบการณ์การเรียนรู้และความเท่าทันต่างๆเนี่ย มาแก้ไขปัญหาเรื่องงานต่างๆเหล่านั้นนั่นเองนะครับ แต่อาจจะมีปัญหาตรงจุดที่ว่าอาจจะมีความอิจฉาริษยาจากคู่แข่งหรือ เรียกว่าเห็นคุณได้ดีหน่อยไม่ได้เนี่ยก็จะหาเรื่องคุณให้ได้ เพื่อให้คุณใจเขาเฉยๆหรือทำอะไรให้คุณเสียหายนั่นเองนะครับ แต่ด้วยการที่คุณมีเทคนิควิธีการการประสานงานที่ดี คุณจะแก้ไขปัญหาต่างๆ เรื่องคดีความต่างๆ หรือเรื่องการใส่ร้ายต่างๆ ได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ และก็มักจะจบสวยนั่นเองประมาณนี้นั่นเองนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะครับ ช่วงนี้ คุณจะเป็นช่วงที่เหนื่อยที่สุดของคุณ ทั้งงานล่าก็ต้องทำงานหลวงก็ต้องสู้นะครับ ความอึดเท่านั้นนะครับ ที่จะนำพาสุขภาพที่ดีมาให้กับคุณและครอบครัวของคุณนั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะ คำตอบก็คือคุณอยากจะให้ปัญหาเก่าๆเนี่ยที่มันค้างๆอยู่เนี่ยได้รับการแก้ไขโดยเร็วนะครับ และสำเร็จลุล่วงโดยเร็ว ความปรารถนาข้อนี้มันมักจะสำเร็จในช่วงเวลานี้อีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปนะครับ ในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณนะครับ พวกเขามักจะมองคุณว่า คุณเป็นพวกที่มีทักษะพื้นฐานที่แน่นเปรี้ยเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการวางแผนระยะยาวเนี่ย ที่จะสามารถสร้างความสมดุลที่มันลงตัวนะครับ จากอดีตจนมาถึงปัจจุบัน ได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในสิ่งหลายอย่างเพื่อให้เข้ากับปัญหาและสถานการณ์ความต้องการในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าพวกเขาเหล่านั้นทึ่งในฝีมือการมองและการจัดการของคุณชาวตุลนั่นเองประมาณนี้ ในมุมถัดไปนะครับในเรื่องของโอกาสโชคลาภของคุณชาวตุลนะครับ สิ่งดีๆของคุณก็คือการยอมจ่าย การทุ่มสุดตัวเพื่อคนที่คุณรัก เพื่ออะไรเพื่อสร้างโอกาสที่ดีที่สุดและการเติบโตที่มีคุณภาพในสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา หรือเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเข้ามานั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคุณมีการลงทุนอย่างถูกที่ถูกเวลา สิ่งเหล่านี้จะส่งผลบวกมากกว่าผลลบให้กับคุณ และ สิ่งที่คุณต้องการนั่นเองประมาณนี้
ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับ ได้เด่นสำหรับชาวลัคนาและราศีตุลก็คือเลข
1 เลข 3 และเลข 0
จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีตุลดูดวงช่วง 26 กรกฎาคมถึง 23 สิงหาคม 68 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ